มากครับ
มีแต่เก้านี่
ดีดทั้งคืน
วิธีการวิเคราะห์ใช่ไหมครับ A กับ B หกหกก่อนมาตั้งหกหก หกหนึ่ง
เพื่อนเขานำมาขายให้
หนึ่งเก้า เก้าเก้า เก้าเก้า เก้าสองทีนี้มันเหมือนกันเก้าสองเก้าไปเลย ความหมายของหกหก หกหกก็คือ เป็นคนที่มีความอบอุ่น คนอยู่ใกล้จะรู้สึกอบอุ่นอยากจะมาโอ้ยอยากจะอยู่ใกล้ถ้าใครมาอยู่ใกล้รู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นมิตรที่ดี นะครับ เป็นมิตรที่ดีเป็นคนอารมณ์ อารมณ์ดี บ่งบอกเป็นคนอารมณ์ดี นะครับอบอุ่นนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกคืออะไรหนึ่งหกก็คือเป็น <coughs> จะได้มี ผู้ใหญ่ ให้การ สนับสนุน นะครับ มีโชคมีผู้ใหญ่ให้การรับการสนับสนุนหนึ่งเก้าก็คือมีความโดดเด่น มีออร่า หนึ่งเก้าเนี่ยพวกดาราหนังชอบใช้มาก นะฮะเก้าเก้าก็คือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีปัญญา มีเซนส์ มีเซนส์พิเศษ นะครับแล้วก็ <coughs> เก้าสองนี่เป็นคนอ่อนหวาน อ่อนหวานแล้วก็นุ่มนวลแล้วก็จะเก่งด้านด้านเกี่ยวกับความมีความทันสมัยด้วยนะเออหนึ่งเก้านี่ก็จะมีความทันสมัยด้วย เออด้วยความทันสมัยด้วยเขาจะมีเหมือนคนมีศาสตร์สองศาสตร์มีเทคโนโลยีสองเทคโนโลยีรวมกัน เพราะฉะนั้น ถามว่าดีไหมดี ไม่มีเลขเสีย อ่าเป็นเป็นอย่างที่คิดไหม อ่านะเขาจะตรงกับบุคลิกของเขา นะครับเบอร์โทรศัพท์อ้าวของใครอีก เดี๋ยว ลบก่อนแป๊บหนึ่ง
มีแต่เลข ของผมเนาะ
ศูนย์เก้าแปด
แปด หนึ่งเก้าเจ็ด
อะไรนะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งหกอะไรครับ
โอ้คนบอกว่าได้มีเจ็ด
ห้าห้าสองเก้านะเห็นไหม
ไม่ไหว
เก้าหนึ่งก็คือ
เลขสวย
มีความโดดเด่น นะครับมีออร่าเป็นคนที่มีความทันสมัย
เลขสวยเนี่ย
ใช่ไหมหนึ่งหกก็ มักได้รับการอุปถัมภ์อยู่ผู้ใหญ่ได้รับให้อุปถัมภ์อยู่ใช่ไหมหกห้าก็คือ มีสติปัญญาแล้วก็เอ่อเป็นเป็นเป็นเบอร์ทรัพย์อ่ะมีสติปัญญานะครับได้รับความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่หกห้านี่เบอร์ดีนะครับ ห้าห้า
มีแต่เรื่องเราเร่ง
ห้าห้านี่เหมือนกับเป็นเบอร์ปัญญาแล้วก็เป็นเบอร์ เป็นเบอร์ที่แบบเป็นคนที่รู้จักคิดอ่ะรอบคอบอ่ะ ไม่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 บูหวาไม่อะไรไม่ตัดสินใจอะไรด่วนรู้แล้วก็คิดอะไรครับ คำนวณเรื่องเงินเรื่องทองคำนวณอะไรต่างๆดีเห็นไหมฮะเบอร์เข้ามาห้าสองนี่ก็คือเสน่ห์ ผู้หญิงรักไปคุยเสน่ห์กับใครที่ผู้หญิงก็ชอบ อ่า สองเก้าก็เป็นคน <coughs> พูดจาก็อ่อนหวานนะครับมีเป็นทั้งความทันสมัยมีทั้งเทคโนโลยีมีทั้งเสน่ห์อยู่ในตัวก็ถือว่าดี
เลขสวยเลขสวย ของผม
เห็นไหมพอเข้าใจไหมก็เหมือนพี่เขาไปไหนอ่ะเขาก็รู้เลยโอ้ไกด์คนนี้เก่ง ไกด์คนนี้เก่ง เห็นไหม พูดจาเก่งมีความรู้ดี วาทศิลป์ตัวนี้จะมีวาทศิลป์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เทคคง take care ดี ให้การบริการดีแล้วก็มีข้อมูลดี เขาให้เขาเขาเขาเหมือนกับเป็นตัวเข้ามาแล้วนะครับอ้าวเบอร์ไหนอีก
ผมผมข้าม ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ฮะ
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด เบอร์เนี้ยดูเหมือนสวย
อืม
แต่แฝงด้วยความร้ายกาจ นะ หนึ่งเก้า มีออร่า มีความโดดเด่นมีความเป็นความทันสมัยนะครับ เก้าเจ็ดเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วทำอะไรเร็วอยากจะปึ๊บปั๊บกูก็ปึ๊บปั๊บไปกูก็ไป เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอันเดียวกันเนาะ เก้าเก้าก็เขาโชคดีตรงที่ว่าเขามีเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเป็นคนที่ว่าทำอะไรเขาก็รู้จักคิดแต่มันมาเก้าเจ็ดอีกละใช่ไหมก็ยังแบบเกี่ยวกับความใจร้อนการคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ ตบท้ายด้วยเจ็ดเจ็ด เครียด เครียดเพราะบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจของตัวเองที่ผ่านพ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรแบบไม่ไม่ไม่รู้จักคิดอ่ะ มันพลาดไป แล้วมันมักจะทำให้พลาด เพราะมันมีอิทธิพลตัวที่บีบอยู่ ทำให้เราพลาด ไม่ใช่ตัวเราพลาดมันเป็นเขาเรียกเหมือนคลื่นพลังใช่ไหมเหมือนคนที่มี รหัสสองสองสี่อะไรรหัสเท่าแก่รหัสอะไรต่างๆเนี่ยคลื่นพลังตัวเนี้ย มันมาอยู่กับเรา พวกนี้มันเป็นน้ำซ้อสายเพราะเราโทรทุกวัน นะครับมันก็ถึงมีขึ้นมากระทบเราทุกวันนะครับเนี่ย อ่าเบอร์ใครอีก เบอร์นี้ก็ถ้าไม่อยากเครียดก็เปลี่ยนซะ
สรุป เปลี่ยนเนาะ <laughs> จบไม่สวยอะ
จบไม่สวย
<laughs> เริ่มต้นดีอะ
ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า สี่หนึ่ง หกห้า ขึ้นต้นได้หนึ่งห้า หนึ่งห้านี่เป็นผู้มีความรู้ผู้มีศาสตร์ผู้มีสติปัญญานะครับเป็นคนเก่งมีเห็นไหมเขาก็เป็นทั้ง กี่อย่างอ่ะทั้งนวดทั้งอะไรใช่ไหมเขาเป็น เออเขามีเขามีศาสตร์อะไรของเขาอยู่ใช่ไหมมันเป็นการบอกตัวตนของเขา นะครับห้าเก้า ห้าเก้าก็หมายความว่าเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับด้านการต่างประเทศด้วย สามารถสามารถไปเจรจาหรือไปทำงานกับต่างประเทศได้เหมือนคนที่มีรหัสห้า แล้วก็สามารถจะสื่อสารสื่อสารหรือประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับต่างประเทศได้เกี่ยวข้องเอ้ยใช่ดิจะไปออสเตรเลียใช่ไหม เขาได้ใช่ไหม เออมันจะมาเรื่องอะไรมันจะมาเกี่ยวข้องเลยนะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเห็นไหมเนี่ยห้าเก้าเนี่ยเห็นไหม อ่าเก้าสี่ก็จะเป็นอ่าคิดเร็วทำเร็วอ่ะเนาะ แต่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นี่ก็จะเป็นผู้มีปัญญาคล่องแคล่ว ว่องไว นะครับ หนึ่งสี่เหมือนเหมือนพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ปิดด้วยหนึ่งสี่ก็คือคนที่มีสติปัญญาที่แต่ว่าบุคลิกคล่องแคล่วว่องไวอะไรปราดเปรียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ หนึ่งหกก็ ก็แบบมีวาจาเป็นทรัพย์เหมือนกันอยู่ในด้านวาจาทรัพย์หกห้านี่เห็นไหม ปิดท้ายปิดประตู
เบอร์เบอร์ใคร
ปิดประตูจนเลย
เบอร์ใครเนี่ย
ครับนี่นี่นี่อ่า
อ่า
ซื้อมาหรือเปล่าเบอร์เนี้ย ได้เห็นไหม ได้เห็นไหมเห็นไหม
อ่าเบอร์เบอร์สวยใช่มาดูแล้วเบอร์สวยเบอร์นี่
เบอร์สวยเห็นไหม ได้เห็นไหม
เท่าไหร่ซื้อมากี่หมื่น
ซื้อมา
หลายหมื่นแล้วเนี่ย
ฮะ
เบอร์เนี้ยตอนนี้ได้หลายหมื่นนะ
เนอะ
เออใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เขาจะมาให้ใช่ไหม มีคนมาขอซื้อเบอร์นี้
มีคนมาขอซื้อเลยใช่ไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเบอร์เห็นไหมครับ
อ่าทำไมเห็นมาก็ชอบเลยเนี่ย
ครับเนี่ยเพราะฉะนั้นบางบางครั้งเนี่ยเราซื้อเบอร์เหมือนกับเราซื้อทองนะ เราจะขายตอนไหนก็ได้มันมีกำไร
ศูนย์หกสี่ครับ
แต่แต่เบอร์แต่เบอร์สองเจ็ดเนี่ยมันไม่มีใครซื้อนะไอ้ปิดท้ายสองเจ็ดที่หรืออะไรต่างๆถ้าเบอร์อย่างเงี้ยเห็นไหมมีคนมาถามซื้อต่อเลยมันเหมือนเหมือนเราเล่นหุ้นเล่นทอง นะครับ
ขอดูหน่อย
แต่ถ้าเราดูเบอร์เป็นเนี่ยเราก็จะซื้อได้ถูก
อ่ะยกมือยกยกมือ
ดูหน่อย
เขาซื้อมาถูกศูนย์อะไรนะ
ตะโกนดังๆ
ศูนย์หกสี่
ไม่เดี๋ยวโดนโดนได้
ศูนย์หกสี่
ห้าห้า
ได้
ห้าห้า
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
สองสาม
สองสามนั่น
มีศูนย์โอ้โห
ขึ้นต้นมาโอ้โหเป็นพระเอกขี่ม้ามาเลย
ม้าขาวม้าขาว
ขี่ม้าขาวมาเลย ห้าห้าเป็นผู้มีสติมีปัญญารอบคอบแบบสุขุมละเอียดอ่อนลึกซึ้งอะไรประมาณนี้นะมาถึงห้าหกโอ้โหคนนี้มันต้องรวยแน่ๆเลยอ่ะประมาณเนี้ยนะอืมมี มาดมาดมาดแบบเดินมาแบบอย่างเงี้ยแบบอ่ะ นี่
เบอร์อย่างเดียวไม่ยอมเลือก
ตกกระเป๋าตกกระเป๋าโชว์สาวที่ไหนได้บอกหมี
โอ้อันนี้ตรงเลย
ศูนย์อยู่
ศูนย์มันมีตรงนี้เองนะ
ศูนย์มันรั่วศูนย์มันรั่ว ศูนย์มันรั่วมันรั่ว
นี่ เข้าใจยังเข้าใจยังว่าศูนย์มันอยู่ตรงไหน
ศูนย์มันรั่ว
มันเรียบร้อยหมดเลย
คนตรงนั้นเลย
เออ
ไปไปไปเปลี่ยนเนี่ย
เออ
กระเป๋ามันรั่วกระเป๋ามันรั่วกระเป๋ามันรั่ว
เออ เออว่าเนี่ย เข้าใจพอตรงนี้ไปแล้วไปแล้วใส่เจอกันละ มากดีแต่พอเขารู้จริงๆเอ๊ะเหมือน เออเข้าใจยังโอเคนะแล้วศูนย์ถึงถึงบอกว่าเป็นไวรัส
ศูนย์หกสี่
เอาหมดยังหมดยัง
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้คนนี้อ่าโอเค
เออ อะไรคะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดหกห้า
แปดหกห้า
สามเก้าห้าห้าค่ะ
ห้าห้าห้า
สามเก้าห้าห้า
โอ้นี่ก็ซื้อมาแล้วเนี่ย
โอ้โห
อันนี้ดูแล้วซื้อแน่นอนนะ
ต้องรีบไปขาย
มันรีบไปขายอ่ะ อะไรอันนี้ซื้อเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่เลขนี้ สองหมื่น มาสองหมื่น
เบอร์เนี้ย เบอร์เนี้ย ถ้าเป็นโปรตุ้ยนะ ยี่สิบบาทโปรตุ้ยก็ไม่ซื้อ
โอ้โห เขาซื้อไปสองพันนะคุณตุ้ย
ใช่ เพราะอะไร เพราะกลลวง
คนหลอก
ห้าห้า
อ๋อ
ใช่ค่ะห้าห้าค่ะ
อืม
ห้าเก้าเกี่ยวกับด้านต่างประเทศคือว่า สามเก้าคือชนะอุปสรรคเป็นเลขแห่งชัยชนะเลขแห่งความโชคดี และนักกีฬาอย่างโชกุนเนี่ยโชกุนผมก็หาให้ต้องมีสามเก้า เพราะเป็นเลขแห่งชัยชนะ ห้าสามนี่ก็แบบอธิบายไปแล้วหมายถึงว่า เราสามารถบริหารองค์กรองค์กรอะไรเราได้นะครับหกห้าหมายว่ามีการเงินการทองมาแต่แปดหกสิครับ มันไม่เหลือ
หมดตัวเลย
เราโดนเราโดนก่อนที่เราจะมีเงินคือโดนเขาหลอกโดนเขาหลอกอีกแล้ว เอาเงินไปหมดก็เลย แทนที่จะมีเงินก็เลยไม่มีเงิน
โดนสองนี่มัน
เห็นไหมฮะ ไปละ
เหลือเชื่อเลย
เนี่ยเนี่ย
หมดเนื้อหมดตัวเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ โดนก่อนเลยนะ มันมาหลอกเราก่อนนะก่อนที่กูจะทำหาอะไรมันก็เงินกูไปแล้ว จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับบอกหลอกเราลงทุน ลักษณะอย่างนี้เหมือนเหมือนแปดหกถ้าอยู่ข้างบนแปดหกเหมือนอยู่ข้างบนแปดหกเอ่อ เจ๊เจ๊เชื่อเธอเจ๊มาซื้อเอ่อทองกับหนูเอ่อทองตัวนี้สองหมื่นเจ็ดแต่หนูขายให้เจ๊สองหมื่นสี่อุ้ยถูกกว่าท้องตลาดโอ้เอามาหมดเลยจ่ายเงินหมดเลยปรากฏว่าทองปลอม มันจะเป็นแบบอย่างนี้ นะครับโดนโดนมักจะโดนเขาหลอก มักจะโดนเขาหลอกแล้วก็จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือย เออ เอาเอาแบบอย่างดีไปเลยนะอย่างเงี้ย เออกระเป๋าธรรมดาฉันไม่ถือฉันจะถือหลุยส์วิตตองอะไรประมาณนี้รายจ่ายพวกนี้เกี่ยวกับความฟุ่มเฟือยถูกเขา เอาไปหมดยอมเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่เหลือ แม้แต่จะคิดแล้วแต่คิดยังไงคิดรอบคอบตรงไหนก็แพ้ความโลภของตัวเอง
สงสัยต้องไปเปลี่ยนเบอร์
เบอร์นี้ นะครับ
แล้วสรุปแล้วเปลี่ยนไหมเนี่ย
เปลี่ยนซะถ้าอยากมีเงิน
เปลี่ยน โอ้ได้ชีวิตใหม่หมดเลยนะตอบเนี่ย
เออนะ ใช่ไหม
ซื้ออุตส่าห์ซื้อมายี่สิบบาท
ขอขอด้วย
อ๋อ อ๋อ
แปลว่าอะไรนะคะตุ้ย
เอาอิงก่อน
อาสามันเกี่ยวกับระบบราชการเกี่ยวกับการบริหารองค์กร
ศูนย์เก้าสาม
ดี อ่ะ ศูนย์ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกสี่
หกหกสี่
สี่หนึ่งเก้าแปด
สี่หนึ่งเก้าแปดว้าว
โอ้เก้าแปดมาแล้ว
เก้าแปดมาแล้วโอ้โหสวยเนี่ยเบอร์นี้
หนึ่งเก้าแปดมาแล้วหนึ่งเก้าแปดมาแล้ว
อ๋อผู้ใหญ่สนับสนุน
อันนี้ก็ไปเลือกมาแล้วเนี่ยเบอร์นี้หลายพัน
เออ เสียตังค์ซื้อแน่นอนแน่นอน
ซื้อให้กี่บาทเนี่ย
เออ
ผู้ใหญ่สนับสนุน
หนึ่งเก้าเก้าแปด
อ่า หกหก ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกอบอุ่นอยากมาอยู่ใกล้น้องอิงอิงอะไรวะเนี่ยเออรู้สึกว่าเออมีความสุขถ้ามาอยู่ใกล้คือเป็นเบอร์ที่ให้ความอบอุ่น ใครอยู่ใกล้ใกล้จะรู้สึกอบอุ่น
ไม่ใช่เสน่ห์นะ
นะครับ นะครับแล้วก็เป็นอะไรครับหกสี่สี่หกคือ วาจาเป็นทรัพย์ อ่าหกสี่สี่หกนี่เป็น เป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขเขาเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์
โอ้ ไปขายประกันขายตรงนี่ได้
โอ้ได้เลยนะครับพูดไปเนี่ยโอ้โหพี่อังเคิลพี่อังเคิลก็พี่อังเคิลนะชีวิตพี่อังเคิลน่ะพี่พี่เคยเก็บเงินเพื่อใครหรือเปล่าไม่เคยเลยก็นี่แหละเขาถึงไม่เอาพี่อ่ะพี่ลองเก็บสักสักเล็กสักน้อยเซ็นชื่อเลยเห็นไหมวาจาเป็นทรัพย์
ไม่ต้องไปฟังแล้ว
พี่ก็ไม่มีน้องเลย อะไรเนี่ยใช่ไหมเนี่ยวาจาเป็นทรัพย์ นะซีซีนอกจากจะวาสะเอ้ยวาจาว่ะวาจาเป็นทรัพย์แล้วนะซีซีกับหนึ่ง <coughs> ยังมีความรู้ด้วย เป็นคนที่พูด พูด พูดดี พูดเก่ง แล้วก็มีความรู้ นะครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็ เมื่อกี้มาเหมือนพระอาจารย์เป็นคนฉลาดหลักแหลมมีไหวพริบคล่องแคล่วว่องไว เนี่ย นะครับหนึ่งเก้า มีออร่า มีความโดดเด่น มีความโดดเด่นมีความโดดเด่นอะไรมีเพราะเป็นคนที่มีความรู้มีความอบอุ่นแล้วก็มีเป็นคนที่พูดจาดีวาจาเป็นทรัพย์แล้วก็มาตบท้ายด้วยเก้าแปดคืออะไร
ลาบลอย
ไม่ใช่เก้าแปดนี่เก้าแปดนี่พระอาจารย์เป็นใหญ่อะพี่อาจารย์คือเออจะเป็นหัวหน้าแล้วจะเป็นหัวหน้าแล้วพระอาจารย์คือเออเป็นใหญ่เป็นมังกรเป็นมังกรแต่ก็แต่ก็รู้จักการจัดการไง
เออ โอ้เก้าแปด
สามารถ จัดการเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่แล้วเป็นมังกรเป็นต้าละ
มาว่ามาซื้อเบอร์นี้ดีกว่านะเบอร์เมื่อกี้ไม่เอาละ
เบอร์ อาจารย์อาจารย์ย้ายอาจารย์อาจารย์จะย้ายมาประมูลซื้อเบอร์อีกอีกแล้ว
ขอซื้อ เบอร์เมื่อกี้ไปต่างประเทศนะเบอร์ที่สวยกว่าเนี่ย
ครับเดี๋ยวนะเบอร์นี้สวยเบอร์นี้สวยเบอร์นี้ได้ความ เป็นเป็นเนี่ยครับหนึ่งเก้าแปดเก้าแปดนี่ก็คือเบอร์ตระกูลมังกรที่ผมบอก นะฮะ ถ้าถ้ามีโชคก็จะมีโชคก้อนใหญ่
ลาบลอยลาบลอย
อ่าจะมีโชคก้อนใหญ่นะฮะไอ้ไอ้แบบไอ้นั่นยังถูกเลขท้ายสองตัวอันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุเลยสาธุเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ฮวงจุ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ สถานที่สิบเปอร์เซ็นต์
สถานที่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วเบอร์เมื่อกี้นี่ใช้มานานหรือ
ฮวงจุ้ยสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ตุ้ยสิบเปอร์เซ็นต์
ยัง
พยานสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อสนุกเลยกลับมาไทยหมด
ศูนย์เก้าสี่
นี่ไปปั๊บเลย
สนุกไหมสนุกไหมสนุกนะสนุก
เขียนที่ ศูนย์เก้าสี่
เออแปลกเบอร์โทรนี่นะ
ศูนย์เก้าสี่
ไม่น่าเชื่อว่าจะมามีคน
เจ็ดแปดสอง
เหมือนจริง
เจ็ดแปดสอง
ห้าเก้าสองสี่
ห้าเก้าสองสี่ว้าวมาละมาละ
ๆนิ่ง
มาละอ่า
ๆเออ
ผมว่ามันเป็นเบอร์ แอบเอามาถามแน่มันไม่ใช่เบอร์หมอจุ๊บแน่
เบอร์ผม
เออเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเบอร์หงส์ นะครับเป็นเบอร์ตระกูลหงส์
หกสิบบาทเอง ดีแท็กหกสิบบาท
จริงหรือเปล่า
จริงเฮ้ยหกสิบเก้าบาทโทษที
ดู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 กล้อง
หกสิบเก้า
ดูกล้อง
นี่น่า
ไปเลยเบอร์เดียวอ่ะแขวนอยู่นั่นแหละ
โชคดีเรา
จะเปลี่ยนเบอร์ใหม่
ผมรู้แล้วทำไมหมอจุ๊บถึงเอาเบอร์นี้พอแยกออกมารู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยบอกตัวตนของหมอจุ๊บแล้ว
ผมบอกแล้วผมไม่ได้ตั้งใจซื้อแต่เหลือเบอร์เดียวเบอร์มองงามวงวาน ซุ้มดีแท็ก
เจ็ดแปดก็คืออะไรครับเจ็ดแปดก็คือการการที่มีความสามารถจัดการด้านการเงินได้อย่างดีเยี่ยมสามารถสร้างความสภาพคล่องเขาเรียกว่าสามารถจัดการสร้างสภาพคล่องด้านการเงินได้อย่างดีเยี่ยม นะครับ แปดสองก็คือเงินไหลมาเงินไหลมาเงินไหลเข้ามาเนี่ยไม่ขาดสาย นะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดแปดสองนี่ก็หมายความว่าเขาเป็นคนที่สามารถ จัดการด้านการเงินได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็มีเงินไหลเข้ามาเทมาไม่ขาดสาย สองห้าถ้าเป็นเบอร์ผู้หญิงก็ ออกไปไม่ขาดสาย เพราะมันเป็นเบอร์แมงดา
เอามีผู้ชายดีไง
ถ้าเป็นผู้ชายก็ นารีอุปถัมภ์
ไม่มีเลยครับมีแต่นาลีดูดซับครับ
แสดงว่า ได้เงินมาจาก
มีแต่นาลีดูดซับ
ลูกคนที่มานวดจะไปเป็นนารีอุปถัมภ์
โอ้ยเลี้ยงกาแฟทุกวันไม่ได้
อ๋อ
ได้
ไม่ได้ไปกินข้าวบ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
ดูเนี่ย น้องนอนที่นี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้
ใส่ร้าย
มีมีสองห้า ห้าเก้าก็จะเป็นเก่งด้านเจรจาด้านเทคโนโลยีนะครับก็มีโอกาสที่จะไป ต่างประเทศนะครับสองเก้าก็มีความเห็นไหมมีความเป็นเสน่ห์ความนุ่มนวลแล้วก็มีศาสตร์มีเขาเรียกว่ามีอะไรมีเหมือนวิชาที่ติดตัวอยู่ด้วยนะครับสองสี่ก็
ที่ได้
พวกปากดีพูดดีวาจาเป็นทรัพย์ก็ถือว่าเป็นเลขดีสำหรับผู้ชายนะ
อาจารย์บอกให้เขียนทิ้งเลย
สำหรับผู้ชายแต่ว่าถ้าเป็นของผู้หญิงไม่ดีถ้าเป็นของผู้ชายดี
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้านี่ไม่ดี
โอเคไหมเอาใครอยากรู้เบอร์อะไร
ด้วยศูนย์เก้าหก
ฮะแป๊บแป๊บแป๊บขอลบก่อน
แล้วครับเดี๋ยวไปต่างประเทศเอาไปสิบเปอร์เซ็นต์
วันนี้วันนี้โปรตุ้ยได้ได้หลายบาทแล้วนะเนี่ย
เออ
ของผมศูนย์เก้าหกนะครับ
เออลืมลืมลืมเออใครที่ดูแล้วก็ช่วยเอาไป
ได้สิบบาทแล้ว
อ้าว
ตัวละสิบบาทสิบบาท
อ้าวนี่เร็วดู เอาตัวนี้ยกไปให้เลย
ศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ไอติมมาแล้วไอติมมาแล้ววันนี้เลี้ยงไอติม
เก้าสองหก
ฮะ
เก้าสองหก
เก้าสองหก
ห้าเก้าสี่
ห้าอะไรนะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
แต่บางทีห้าหก
สี่ห้า
สี่ห้า
อ้าวเก้าสอง
ประมาณ
อ่าเรามาดูนะครับ
อะไร
เราก็แยกมาเก้าสอง สองหก หกห้า ห้าเก้า
เก้าสี่
เก้าสี่
สี่ห้า
สี่ห้าเห็นไหมฮะ เก้าสองก็คือว่าเป็นคนมีเหมือนกับอะไรมีศาสตร์มีศิลป์นะครับเป็นคนมีทั้งความ
แปด
นุ่มนวล นะครับมีความที่มีความนุ่มนวลอ่อนหวาน <coughs> นะครับแล้วก็ ด้านด้านปัญญาด้านไอทีด้วย
มีอะไร
จะออกแนวแนวเรียกว่าสองบุคลิกอ่ะ <coughs> นะฮะ <coughs> มีมีเพราะว่ามีมีสองอย่าง อยู่ในตัวของเขามีทั้งความอ่อนหวานมีทั้งศาสตร์ศิลป์เนี่ยเขาก็เก่งอย่างเงี้ยครับสองหกก็คือความเป็นเสน่ห์
ยังไม่มีสอง
นะครับมีมีเสน่ห์มีวาจาเป็นเสน่ห์นะครับอ่าตะล่อมเอาตังเราเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหัดพูดใหม่เดี๋ยวก็ออกมาไปแบบอีกไปขายของ
เบอร์ทรัพย์ มีสติปัญญามีอะไรต่างๆเห็นไหม นะครับห้าเก้าก็ห้าเก้าก็ สามารถเจรจาสื่อสาร <coughs> มักจะออกไปนะครับด้านนอกไปอะไร มีสิทธิ์ไปต่างประเทศ นะครับเก้าสี่ก็คิดเร็วทำเร็วเป็นคนตัดสินใจเร็วตัดสินใจด้วยตัวเองเร็วนะครับสี่ห้าก็เป็นคนที่มี <coughs> นอกจากมีความรู้อย่างเดียวแล้วเขายังเป็นอาจารย์สอนคนอื่นได้ด้วยเก่งด้านการถ่ายทอดวิชาการด้วยสี่ห้า
แปดห้านี่ไม่ดี
นะฮะนี่สี่ห้าสี่ห้านอกจากจะมีความรู้แล้วยังเป็นครูบาอาจารย์สอนถ่ายทอดได้ดีด้วย
สองเก้า
หาตัวจับยากเลยนะ
เสน่ห์
เบอร์นี้เบอร์นี้เขาบอกห้าหมื่น
ห้าหมื่นโอ้โห
แต่ผมได้มาฟรี
ได้มาฟรีอ๋องั้นจ่ายค่าไอติมไปเลยโอเค
เออลูกเอ่อ คนที่นวดเขาให้มาเออพี่ตุ้ยมันมีเบอร์เมื่อก่อนผมใช้อีกเบอร์หนึ่งอ่ะพอใช้เบอร์นี้ปุ๊บอะเบอร์เก่าอะซิมกระเด้งออกเลยนะ
สี่ห้าดีดี
นะ
เปลี่ยนซิมปุ๊บซิมใหม่อ่ะ
อ่า อ๋อ
กระเด้งออกหมดเลยพอเปลี่ยนเบอร์นี้แล้วอะ
น่าน่าน่าเห็นไหมก็ก็ถึงมาไงก็ถึงมาเป็นครูสอน ครูสอน ปรับสมดุลอะไรเป็นเป็นครูอยู่ประจำเพราะเขามีความสามารถในการถ่ายทอดวิชาการคืออนาคตเนี่ยเปิดโรงเรียนสอนมาช่วยพระอาจารย์สอนได้เลยเนี่ย สี่ห้าเนี่ยแล้วก็จะได้ทรัพย์
ตัวแพ้
แล้วมีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยเห็นไหมเนี่ยมีโอกาสได้ไปต่างประเทศด้วยเนี่ย
ครับ
เออแล้วมีเทคโนโลยีเข้ามาด้วย
เอ่อลาวว่าพม่าเนี่ย
ครับ
ลาวว่าพม่า
เราก็ว่าชอนเนี่ย
เออ
ไม่สอบนะครับไม่สอบ
ไม่สอน ข้ามฝั่งไปหน่อยแล้วกลับ
สี่สี่
เออนะ
มา
ตรงหมดแล้วเนี่ย
อ่ามีอะไรอีก
มันจะมี
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
อย่างเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ดูเลข
สองหกเก้า
สองหกเก้า
ห้าสี่หนึ่งห้า
ก็เลยบอกไปเจ็ด
ห้าสี่อะไรนะครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
มันมีเปลี่ยนชื่อใหม่
อ้าวมาแห่งลายแล้ว
ไงพูดลงไง
โอ้อันนี้ก็เลขสวยนะเนี่ย สองหกเก้าเก้าห้าสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าโอ้ยนี่ก็แพง
หนึ่งห้า
อ่ะ
อันนี้อันนี้ซื้อมากันเลขนี้ซื้อมา ซื้อมาเท่าไหร่
ไม่ซื้อเดี๋ยวผมไปเลือกครับ
ไปเลือกเองอ่ะ
เออ
โอ้หาได้อะ
ไม่นานแล้ว
หาได้ยังไงเนี่ยแปลกนั้นเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะมีใครจะประมูลเท่าไหร่เลขนี้
ก็จะไปต่างประเทศนะที่ประมูลซื้อ
สองหกเนี่ย เป็นเลขอยู่ในตระกูลเสน่ห์ เป็นเลขที่มีวาจาเนี่ยวาจาเป็นทรัพย์ คือเราสังเกตดิเราพูดอะไร ต่างๆเนี่ยโอเคเลยวาจาเนี่ยเรามาก่อนเลยเราเริ่มต้นจากการเกริ่นนำอะไรมาได้อย่างดีมากเลยนะครับในการหาตุ้งหาตังค์เนี่ยแต่ปรากฏว่า
เดินทาง
หกเก้า หามาร้อยบาท
เบอร์สี่แต่ผมให้แน่เลย
จ่ายพันบาท
ไปหลงนวดนวดเลย
รายจ่ายมากกว่ารายได้
เบอร์ที่เรา
หกเก้า
จะมีเนี่ยเบอร์เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนซิมมาเพราะเปลี่ยนซิมมาได้
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่า
เด้งต่อ เวลา
เราก็จะมีเก่งด้านการสื่อสาร
ล่างนี้ พอปุ๊บเปลี่ยน
นะครับ ด้านการสื่อสาร ด้านการได้ออกไปออกไปออกไปเหมือนกับเป็นเซลล์อาจจะดี
ถ้าผมมาขาย ถ้าอาจารย์
นะครับ เป็นเซลล์จะดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถที่สามารถที่จะอธิบายถ่ายทอดหรือสอนคนนั้นคนนี้ทำนั้นได้ดี
ถ้า
เพราะเราเป็นคนที่
แค่บอก แย่
ห้าเนี่ย
ล่างนี้
คือเบอร์อัจฉริยะ
เบอร์ตั้งนาน
เบอร์อัจฉริยะ ถ้าใครอยากให้ลูกเรียนหนังสือเก่งเนี่ย หนึ่งสี่ห้าห้าสี่หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกเนี่ย แต่ตรงนี้มันไม่ดีตรง
หกเก้า
หกเก้า ราย
แล้วก็ดูซิมกระเด้ง
จ่ายเยอะ
รายจ่ายเยอะกว่ารายได้ มัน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 ตัวเนี้ยที่มันมาที่มันมาค้ำคอคุณลีโออยู่
ครับ
อย่างอื่นดีหมด นะครับ วิธีแก้ก็เปลี่ยนเบอร์แค่นั้นแหละครับ เพราะมันปิดทองไม่ได้
เก้า
นี่ พี่ตุ้ยศูนย์เก้าสี่
จ๋า อะไรนะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
หกห้าสี่
หกห้าสี่
สองหกห้าเก้า
สองหกห้าเก้า
โอ้ห้าเก้า
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว โอ้เจ๊เจ๊มาแรงเว้ย
เจ๊
เออเจ๊มาแรง
แก่เนี้ยมาแล้ว
เขาแก่เนี้ยมาแรง
เจ๊เป็นขุมทรัพย์นะเนี่ย
เออ นะ
อ่า
พอแก่เนี้ยเดินมาเนี่ยโอ้โห กระเป๋าตุง
เจ๊เป็นขุมทรัพย์เลย
เออคนนี้
เบอร์นี้ขายไหม
เหมือนกับว่าโอ้โห มีทรัพย์ มีทรัพย์อะไรอ่ะอย่างน้อยอ่ะเป็นคนที่มีห้าสี่ก็คือเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถละนี่คือทรัพย์ของเขาละอันดับแรก นะครับเป็นคนที่ว่าเจนงเดินมาแล้วโอ้โห คนเนี้ยสุดยอดของอาจารย์ตักมอเลยอ่ะนวด ได้แบบหลับตานวดก็ได้ตีลังกานวดก็ได้ตีนวดก็ได้มือนวดก็ได้อะไรละ เพอเพอหมดแรงเอาค้อนทุบนวดก็ได้อะไรเนี่ย ห้าสี่สี่ห้าเนี่ย เนี่ยจะมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทีนี้ไอ้สี่สอง สี่สองนี่เขาเขาจะมีเสน่ห์ในตัว สี่สองสี่สองหก สี่สองหกนี่เสน่ห์ในตัววาจาเป็นทรัพย์ด้วย เนี่ยเส้นจมนะ ถ้าอยากให้มันลอย